สวัสดีตอนเช้าครับผมนะฮะ เช้านี้ รู้สึกเป็นห่วงประเทศไทยครับผมนะฮะ เมื่อนักการเมืองไทยเนี่ย นะ สร้างเป้าหมายบรรลุผลทางการเมืองแต่ว่ากลับมาปั่นคนไทยให้เกลียดชังกัน เพื่ออะไร นะครับผม ประเทศไทยเป็นประเทศ แห่งพุทธศาสนา นะฮะ ไม่ได้สั่งสอนให้คน เกลียดชังกัน ดูเหมือนนักการเมืองเนี่ยจะไร้ธรรม นะฮะ ไม่เข้าใจศาสนา นะมองแต่เป้าหมายผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะ ระยะเวลา 20 ปีผ่านมานักการเมืองไทยสร้างแต่ความขัดแย้งแต่ไม่เคยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งได้ สุดท้ายคนไทยต้องเจ็บปวดเพราะความขัดแย้งทางการเมืองที่นักการเมืองปั่นกันมาสร้างกระแสขึ้นมา ช่างร้ายจริงๆนะนักการเมือง ไทย สวัสดีครับ